ของขวัญวันเกิดจุ๊มเหม่ง
พี่เราอะย่างเนื้อมาให้เลย
สองกิโล
แล้วทุกคนจำฮารุหมาพี่สาวเราได้ไหมช็อตนี้ซะก่อน
ดู
กัดจุ๊มเหม่งทำไม
slow ให้ดู
แล้วรู้ไหมทำไมพี่เอต้องจับจุ๊มเหม่ง
มา
เสร็จจุ๊มเหม่งงับ เสร็จจุ๊มเหม่ง
จุ๊มเหม่งอะแย่งคนอื่นตลอดเลย
โอ้ยโอ้ยนี่มันของขวัญวันเกิดจุ๊มเหม่งอ่ะโอ้ยแย่งจุ๊มเหม่งกินหมดเลยจุ๊มเหม่งจะไม่ทนแล้วอาจิบจิ้เสร็จจุ๊มเหม่งเสร็จจุ๊มเหม่ง
แล้วคือแย่งทุกคนเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยชึบชึบอาจิบจิบเสร็จจุ๊ม
แล้วสุดท้ายใจดีก็ไม่ไหวแล้วเกาะพี่เราเลย
โอ้ยป๊าป๊าเท่สุดๆเลย
และแล้วเค้กที่เรารอทั้งวันก็มาถึง และนี่ก็คือหน้าตาเค้กก่อนเจอหมา และนี่ก็คือหน้าตาเค้กหลังจากเจอหมา
พังพินาศเลย
จุ๊มเหม่งจะเสียใจไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรจุ๊มไม่ซีเรียส
จุ๊มเหม่งไม่เป่าเค้กก่อนเหรอ
ไม่ต้องเป่าแล้วกินเลย
ณ จุดนี้
หน้าตาไม่สำคัญเท่าหัวใจ
เอาที่สบายใจเค้กร้านนี้คือเหนียวเวอร์บดผสมอะไรไม่รู้
แล้ว ใส่
ปกติอะหมาเรากินง่ายมากนะ แล้วดูใจดีกิน
โอ้ยมันติดอยู่ที่เหงือกอะ
เราอะต้องช่วยแงะออกจากปาก การกินเค้กที่ทุลักทุเลมาก
จุ๊มเหม่งว่ามันเหมือนดินน้ำมันเลยนะ
เราจะกินทำไม
ก็มันวันเกิดจุ๊มเหม่งไง Happy birthday to me Happy birthday Happy birthday Happy birthday to me.